นะครับไม่เกี่ยวกับว่าลูกค้าต้องทำแล้วสัญญาการขอสินเชื่อจะผ่านไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยว
ค่ะ ถึง
Okay. Yeah.
นี้อ้วนอยู่กับ
สวัสดีครับ
ไฟแนนซ์ของทางธนชาติอ่า
ธนชาติครับธนาคารทหารไทยธนชาตครับธนาคารทหารไทย
ค่ะ ไฟ อ๋อโทษที เขาบวกรวมกันแล้วเนาะเป็นทหารไทยธนชาติค่ะการทำสัญญาไฟแนนซ์ที่ต้องซื้อประกันชีวิตอ่ะ
ธนาคารทหารไทยธนชาติครับ ครับ ครับ
ข้อดี
นี่ก็คือถ้าเกิดระหว่างที่ลูกค้าผ่อนรถอยู่เกิดลูกค้าเป็นอะไรไปขึ้นมาอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิตหรือกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ธนาคารก็จะให้บริษัทประกันเนี่ยเขาดำเนินการปิดบัญชีรถคันนี้ให้นะครับโดยที่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมารับภาระหรือว่าคนข้างหลังคนค้ำประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องมารับภาระรถคันนี้ต่อนะครับรถก็จะถูกยกให้กับผู้รับผลประโยชน์ที่
ค่ะ
ผู้เช่าซื้อเนี่ย
ค่ะ
เขาได้ระบุไว้ในตัวเอกสาร
อ๋อค่ะ
นะครับเท่านั้นเองเป็นข้อดีอย่างนี้แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างนึงคือถ้าเกิดว่าระหว่างผ่อน ลูกค้าเกิดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริษัทประกันก็จะมี เงินค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้ทุกครั้งด้วยไม่ได้บอกถึงว่าเราจะบังคับนะครับไม่เกี่ยวกับว่าลูกค้าต้องทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สัญญาการขอสินเชื่อจะผ่านไม่ใช่นะครับไม่ได้บอกว่าเราบังคับเพียงแต่ว่าเราแนะนำผลิตภัณฑ์ของธนาคารว่าธนาคารมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลูกค้าสนใจไหม
ถึง ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าก็รับไว้ก็ได้แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าไม่เอาก็คือจบไม่
เราไม่บังคับ
บังคับใช่ครับไม่เล้าหรือไม่บังคับ
ค่ะ
นะครับประมาณนี้
ก็โอเคเนาะไม่เกี่ยวกับการอนุมัติสินเชื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
เผื่อลูกค้าท่านใดที่กลัวว่าเดี๋ยวต้องไปเสียเงินเพิ่มค่าประกันชีวิตอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
แต่มันมีมันก็ดี
ใช่ครับบางทีอยากจะให้มองว่า มันเสียเพิ่มอ่ะแค่ประมาณสัก300หรือ400บาทต่อเดือนเนี่ยถ้าเฉลี่ยเป็นรายวันเนี่ยมันไปมองว่าการทำประกันเพิ่ม300-400บาทต่อเดือนเนี่ยเฮ้ยมันหนักไปหรือเปล่าบางทีลูกค้าค่างวดจริงๆประมาณ
ค่ะ
9,800อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเพิ่มไปอีก200-300มันกระโดดกลายเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ย feel มัน
มันอาจจะดูเหมือนหนัก
ใช่มันอาจจะดูเหมือนหนักแต่ว่า เราลองดูอีกทีว่ามันเพิ่มแค่นี้
ค่ะ
แล้วลองเฉลี่ยเป็นรายวันดูเนี่ย กาแฟยังแพงกว่านี้เลย
<laughs> ถูกต้องค่ะก็อันนี้เป็น ธนาคารทหารไทยธนชาติค่ะ
ธนชาติครับธนาคารไทย
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะทำสัญญาไฟแนนซ์
ได้ครับติดต่อพี่อ้วนได้ครับ เซ็นกันมาตั้งนานแล้ว
<laughs> เซ็นกันมาตั้งนานค่ะขอบคุณค่ะคุณตั้มวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ